สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Setsu Story อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ของ Blox Fruits นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการทำฮาคิ วี สอง ครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากภาพที่มันแบบไม่ชัด วิธีทำก็ให้มาที่เกาะแห่งท้องฟ้านะครับ ก็อยู่ชั้นบนสุดเลย แล้วแล้วก็มาตรงจุดที่เราซื้อฮาคินะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับว่าฮาคิเราตันหรือยัง เพราะว่าก่อนทำ วี สอง เราต้องทำฮาคิเราให้ตันซะก่อนถึงจะทำได้นะครับ เห็นแล้วเราก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่าตันหรือยัง ให้เรามาหา เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ นี่เลย ก็ทำการคุยนะครับ เพื่อทำการเช็คฮาคิสังเกตของเรา นี่ผมก็ตันอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ เพราะว่ามันตันสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน ก็ใครยังไม่ตันก็สามารถฟาร์มให้ตันได้นะครับ ก็วิธีการฟาร์มให้ตันก็ง่ายๆมากครับ มันต้องจุดที่มีมอนนะครับ แล้วก็ลากมันมา แล้วก็ทำการเปิดฮาคินี่ แล้วก็ฟาร์มนี้ไปเรื่อยนะครับ จนกว่ามันจะตัน ก็ทำไปเรื่อยครับ แล้วก็ไปเช็คบ่อยๆสักหน่อยว่าตันหรือยัง นี่ พอหมด อันนี้ปุ๊บ แล้วก็รอให้มันรีนะครับ แล้วก็วิธีให้มันรีง่ายครับ ก็ใช้วิธีออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ เป็นวิธีที่ไวที่สุดนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ใครที่แบบรอได้ก็รอนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลารีนานไปหน่อย ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลย แล้วก็วิธีทำนะครับ เราก็ต้องไปโลกสามนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่โลกสามเลยแล้วกัน นี่ครับ เมื่อเรามาถึงโลกสามครับ ให้เราทำการเก็บผลไม้ไปเลยครับ เก็บเอาไว้เลย หรือว่าใครเก็บจะเก็บที่หลังก็ได้นะครับ เพราะว่า quest มันจะมี มันจะมีทั้งหมดสาม quest นะครับ แต่ว่า quest สุด quest สุดท้ายก็จะเป็นการเก็บพวกผลไม้นะครับ แล้วก็มาเก็บเนี่ยครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่เกาะแรกที่เรามาเลย นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปเกาะที่สองนะครับ ในจุดที่เราต้องเก็บ เกาะที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะต้นไม้ครับ ที่มีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว ให้เราไปทางขวานะครับ นี่เลย ไปที่เกาะที่อยู่ตรงนู้นนะครับ นั่นเลย เมื่อเรามาถึงนะครับ แล้วก็ไปที่ต้นไม้ต้นกลางนะครับ นับจาก ต้นนี้ไปเลยเนี่ย อยู่มันจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ นี่เลย แล้วมาก็อยู่ใต้ต้นไม้เลย ต่อไปเกาะที่สามครับ ก็จะเป็นเกาะเต่านะครับ นี่มาถึงแล้ว เมื่อเรามาถึงนะครับ ก็ไปทางขวานะครับ นี่เลยไปด้านนี้ ให้เราสังเกตนะครับที่ต้นไม้ตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ที่ไกลที่สุดเลยนะครับ อยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปต่อเลย นี่ครับ ต้นไม้ต้นนี้เลย นี่มันก็อยู่ใต้ต้นไม้ ทีนี้เราก็ครบสามแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับ ไปที่ เอ็น พี ซี เลย นี่แล้วก็ทำการคุยนะครับ แล้วก็จะได้ ได้สลัดมานะครับ นี่ มันก็จะรวมเอาไว้ให้เราแบบนี้เลย ซึ่ง quest นี้ก็ ในการทำแบบ ฮาคิ วี สอง ก็จะมีทั้งหมดสาม quest นะครับ quest แรกก็จะให้ตีมอนนะครับ ห้าสิบตัว นี่เราต้องมาตีพวกนี้เลย นี่ครับ พวกนี้เลย ห้าสิบตัว แล้วก็อีก quest หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น quest ให้ตีบอสนะครับ บอสที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เรามาตี นี่ครับ บอสตัวนี้ quest สุดท้ายก็จะเป็นก็ผลไม้ที่เราเก็บนะครับ ก็ลาวานรวมเสร็จปุ๊บ ก็ให้ไปที่ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่ง ให้ไปทางด้านเดิมนะครับ ที่เราไปตอนแรกเลย นี่อันนี้เลย แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับ แล้วก็จะมีมันจะมี เอ็น พี ซี นะครับ ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่บนยอดสุดท้ายนะครับ นี่เลย นี่นี่ตัวนี้ ให้ทำการมาคุยมาคุยกับมันนะครับก็ใช้เงินอยู่ที่ห้าล้านครับ แต่ว่าตอนนี้เงินยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มสักหน่อยก่อนนะครับ ตอนนี้เงินก็ได้ครบละ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ละ จะได้เป็นฮาคิสังเกต วี สอง นะครับ อันนี้คือ วี หนึ่ง นะครับ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ภาพมันก็จะลางๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็น วี สอง กัน เรียบร้อยได้มาแล้ว นี่ครับ ภาพจะชัดมากครับ วี สอง นี่ ซึ่ง วี สอง เนี่ยจะเห็นทั้งเลเวลแล้วก็ผลปีศาจนะครับ ก็ไม่ว่าอีกฝ่ายจะใส่อะไรแล้วเราก็จะเห็นนะครับ มันจะเป็นใช้หมัดสายฟ้าหรือว่าหมัดมนุษย์เงือกนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยว่าอีกฝ่ายใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ใส่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ดาบอะไรนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ